ซื้อปลาทู ร้อยยี่สิบบาท นี่ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ จ้ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาซื้อปลาทูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้ออะไรเพิ่มเติม เอ๊ย โทษค่ะ เราไปชม ตลาดเพิ่มเติม <chuckles> ค่ะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะซื้ออะไรดี ตอนนี้มาแบบแดดเปรี้ยงมาก ๆ เลยนะคะ มาแบบแดดเปรี้ยงมากสำหรับตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่
ยางดอกลูก ขอมาอันนี้
อันนี้อะไรคะเนี่ย น้ำตาลโซดเนาะ เท่าไรจ๊ะ
น้ำแข็งไปให้
ยี่สิบห้า เอาแก้วหนึ่งค่ะ เออ เอาขวดหนึ่ง ยี่สิบห้า บาท
อันนี้ใส่พริกเกลืออะไรมันใหญ่ไปก็นั่นได้ชื่อนู่นไม่ได้ตังค์จะตังค์มีแต่ถุงใหญ่
อันนี้เป็นน้ำตาลสด
ตาลสดจากต้นจ้าหวาน
จ้ะสอง สาม สี่ ยี่สิบห้าบาทนะ
เอาขวดไหนคะ
เอาเย็น ๆ เลยค่ะ เย็น ๆ เลย <chuckles>
แต่มันโอก
มันออกมาไม่ได้นะ อันข้างใน
เคยทำไมหรอกอันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ได้ โอเค ยี่สิบ ยี่สิบห้า โอเคจ้ะ
ใหญ่
ได้ค่ะ ไม่เป็นไร โอเค อันนี้เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ก็คือ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปชม เอ่อ อุ๊ย อันนี้ก็กินได้ โอ้ ใส่แก้วก็ได้เหรอ กำลังคิดว่าจะกินเลย
ใส่ได้แก้วเป็นแก้วแก้วสิบยี่สิบ
ใส่แก้วเนาะ ได้ค่ะ เอาแก้วหนึ่ง อันนี้เป็นลอดช่องสิงคโปร์แบบอร่อย ๆ เดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นกันบ้างนะคะว่าเขามีอะไรบ้าง โอ้ มีหลากหลาย สวย ๆ ทั้งนั้นเลย เขียว ๆ อันนี้อะไรนะ อันนี้สาคู สาคู อันนี้เต้าส่วน ใช่ไหมคะ เต้าส่วนเนาะ สีเหลือง ๆ จ้ะ สาคูเต้าส่วน
วันนี้จะมีเป็นบัวลอยไข่หวาน
อ๋อ มีบัวลอยไข่หวานด้วย บัวลอยไข่หวาน
เอาแก้วใหญ่แบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วอันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นบวชบวชมัน
มันเหรอ? อ๋อ บวดมัน โอเค ก็น่ากินเหมือนกัน อันนี้ใส่แก้ว บวดมัน อันนี้เป็นสิงคโปร์ ใส่น้ำ อ่า เราขอน้ำแข็งแยกได้ไหมคะ
ได้
เดี๋ยวเราไปเติม เข้มข้นมาก ๆ เลย สวย ๆ เนี่ยจะเป็นสีแบบนี้ อันนี้น้ำเชื่อมนะคะ
อย่างอื่นด้วยไหมครับ
ค่ะ เอา เอาอันนี้ถุงหนึ่งค่ะ เอ๊ย เอา สอง ถุง มัน สอง ถุง มัน สอง ถุง อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบ เอามัน สอง ถุงค่ะ นี่เป็นลอดช่องไทย มัน สอง ถุง เหลือง ๆ น่ากิน ๆ พาไปชมตรงนู้นก่อน
วางเดินไป
นี่เป็นลอดช่องไทย ก็นี่เป็นยำแหนมนะคะ โอ้โฮ สีสวยมากเลย โอ๊ย ปลากระเด็น เดี๋ยวเรามาทางนี้ก่อน <chuckles>
มันสองแล้วก็อะไรครับ
แล้วก็เอาบัวลอยจ้ะ
เอาไว้ไข่หวานเนาะ
บัวลอยไข่หวาน เอาไข่ด้วย บัวลอยเอา สาม อันก็ได้ค่ะ
บัวลอยสาม
ใช่ค่ะ สาม สี่ ห้า บัวลอยไข่หวาน เข้มข้นเลยอะ
อันนี้จะเป็นสีธรรมชาตินะครับ
เหรอ สีธรรมชาติ
สีม่วงนี่จะเป็นมันม่วง แล้วก็สีเหลืองสีเหลืองจะเป็นฟักทอง
มันม่วง ฟักทอง เขียวใบเตยเหรอคะ
เขียวใบเตย
อ๋อ สีแบบธรรมชาติเลย
สีธรรมชาติ
สวยเชียว
เอาเลยครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
ไข่ ไข่จะอยู่ตรงนู้นนะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ทำ อืม อันนี้ก็จะเป็นบัวลอยไข่หวาน เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อน
ลุงเลิกก็
ยังไม่เลิก
ฮะ มาเนี่ยก่อน ไม่มากมาไว้อะ
ช่วงช่วงนี้วันศุกร์ไปไหนก็ไปละ
โอเค ขอบคุณค่ะ อันนี้ จ้ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เราได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรดีนะตอนนี้ โอ้โฮ ฝักบัวก็ น่ากิน ทุกอย่างน่ากินหมดเลย เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนดีกว่านะคะทุกคน พี่นัทจอดรถรออยู่ เดี๋ยวจะไปซื้อ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ เราจะไปซื้อเอ่อลูกตาล เราจะไปซื้อลูกตาลเพิ่มนะคะ จะอยู่ตรงนู้น เราไปซื้อลูกตาลก่อนดีกว่า กุ้งก็อร่อยกุ้งทอด เดี๋ยวเราไปซื้อลูกตาลอยู่ตรงนู้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าแม่เขาอยากได้ผักอะไรนะ ถุงเท่าไหร่คะ
อะไรคะถุงละ
ลูกตาลนะจ๊ะ
ละสามสี่สิบค่ะหนู
สี่สิบบาทเนาะ
จ้ะ
อ่อนๆเลย หนึ่งถุงค่ะ
นี่ก็ไข่นะคะไข่หรือก็เพราะว่าปากอ่อน
อืมอ่อนๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อ่อน
เดี๋ยวเราจะเอาถุงไหนดี
ตาลถุงละสี่สิบค่ะมันจะวายแล้วค่ะ มันไม่มีสารแล้ว สารหมดขอบคุณค่ะ
อันนี้มันมันแก่ไหมจ๊ะพี่ ไม่แก่เนาะ อันนี้หนูเอาถุงนึงแล้วแหละ แต่ว่าจะเอาอีกถุงนึงกำลังดูว่ามันมันแข็งหรือเปล่า
ถ้ากลัวแก่หนูเอานี่ก็ได้
อันนี้ใช่ไหมยายจะกินไม่ได้อะจ้ะเรื่องของเรื่องน่ะ
ใช่นี่
อันนี้อ่อนเนาะ อันนี้อ่อนทุกอัน
ใช่
โอเค เอานี่จ้ะ